สวัสดีครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงในการพัฒนาตัวเองของผมนะครับที่ตั้งใจไว้นะครับเหมือนคลิปที่แล้วนะครับคลิปที่แล้วบอกไว้เป็นทั้งหมด10ข้อใช่ไหมครับมีข้อหนึ่งครับที่เราต้องการที่จะพัฒนาครับคือการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่จะสามารถทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้อย่างหนึ่งก็คือฟันครับการทำฟันให้สวยงามนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่าทำให้บุคลิกภาพที่ดูดีขึ้นนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับว่าเราจะไปทำฟันนะครับวันนี้ก็หลังจากที่เมื่อวานครับไปจอง นัดคิวหมอแล้วนะครับวันนี้ก็ได้ไปเจอหมอนะครับจริงๆหมอค่อนข้าง ใจดีแล้วก็น่ารักมากๆครับเพราะว่าอธิบายทุกสิ่งทุกอย่างที่ ให้เข้าใจได้อย่างง่ายๆอะไรที่ไม่เข้าใจเขาจะหยิบเคสตัวอย่างมาให้ดูครับอย่างเวลาที่เราไป สแกนอะไรต่างๆใช่ไหมครับสแกนฟันอะไรเงี้ยเขาก็จะมีเคสตัวอย่างให้ดูแบบดีมากๆเลยครับ สิ่งที่ผมไปทำวันนี้ครับก็คือการ นัด แล้วก็เขาเรียกว่าคุยรายละเอียดทั้งหมดนะครับสรุปผมก็ตัดสินใจในการที่จะจัดฟันแบบใสนะครับเพื่อที่จะให้ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่เจ็บกระพุ้งแก้มเนาะแต่ว่าคิดว่าน่าจะแบบบีบฟันเยอะพอสมควร ขั้นแรกนะครับก็คุณหมอเขาก็ตรวจช่องปากนะครับก็อ้าปากเนาะแล้วก็ดูฟันดูต่างๆเนี่ยคุณหมอบอกว่าของเรามีฟันผุแบบนิดๆเล็กน้อยนะครับแต่ว่า เราจะต้องรักษารากฟันด้วยเนาะรักษารากฟันทั้งสองข้างเดี๋ยวต้องรอดูหมออีกทีหนึ่งว่าหมอจะให้ทำยังไงบ้างนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องเคลียร์อีกคือ เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟันคุดทั้งสองข้างนะครับจะอยู่สองข้างนี้เลย ก็เป็นอันตรายมากเพราะว่าเขาบอกว่ามันจะอยู่ใกล้กับ เขาเรียกว่าเส้นประสาทนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับถ้าทำไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันมีโอกาสที่หลังจากทำเราจะชาแก้มเนี่ยทั้งสองข้างนะครับแล้วเขาบอกว่าด้วยที่อายุเยอะแล้วเนาะก็มีโอกาสที่เรา เขาเรียกว่าทำไปแล้วอะ เวลานึกถึงเวลาคนที่เป็นแผลนะครับคนที่เป็นแผลถ้าอายุน้อยอะแผลจะหายไวใช่ไหมแต่เราเริ่มแบบอายุเยอะแล้วเนาะจะเข้าหลักสี่ละก็เขาบอกว่าอาจจะหายช้ามีน้องคนหนึ่งที่เขาทำนะครับก่อนหน้านี้ เขาเรียกว่า ชาเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาก็ใช้เวลาเหมือนกันกว่าที่จะหายนะครับแต่ตอนนี้หายแล้วพอน้องเขาอายุ26นะครับแต่ตอนนี้ผม เนาะครึ่งคนแล้วอะเขาบอกว่าถ้าจะทำก็ต้องเขาเรียกว่ายอมรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้นะครับว่าเราอาจจะชาหน้าทั้งสองข้างเนี่ยเป็นเวลานาน ก็โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ นอกจากที่จะผ่าฟันคุดเนี่ยผมมีฟันที่มันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรฟันแซงฟันแทรกอะไรเงี้ยนะ คือแทนที่มันจะขึ้นมาตรงๆใช่ไหมครับมันขึ้นเฉียงอย่างเงี้ย คุณหมอก็เลย สรุปแล้วก็ไปสแกนครับ สแกนหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะ จำชื่อไม่ได้ว่ามันเรียกว่าอะไร แต่คือเป็นการสแกนทั้งหมดนะครับของหน้านะครับของฟันเนี่ย ก็เพื่อที่จะดูว่าเรามีอะไรตรงไหนบ้างที่จะต้องทำครับ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆฟิล์มเอ็กซเรย์เนาะ ก็จะเห็นทั้งหมดเลยว่าในปากเราเป็นยังไงบ้าง ฟันเราเรียงยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มีจุดไหนบ้างที่จะต้องรักษารากฟัน หรือว่าจุดไหนบ้างที่ เขาเรียกว่าไง รูปทรงของฟันเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้เราก็ได้สแกนนะครับ สแกนเสร็จแล้วเราคุยรายละเอียดทั้งหมดเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ตัดสินใจว่าจะทำนะครับ ก็จัดฟันแบบใส คุณหมอก็แนะนำดี มีแบบว่า Invisalign นะครับ กับSparking ก็เขาบอกว่า มันเหมือนกันเลย มันต่างกันแค่ เขาเรียกว่าไง เหมือนลิขสิทธิ์อะ จดลิขสิทธิ์ของ Invisalign ซึ่งมันมีมาตั้งนานแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่า Sparking เนี่ยเขาบอกว่าเป็น ตัวที่ เขาเรียกว่า เหมือนกันเลย คล้ายๆกัน มีแค่ต่างกันแค่นิดเดียวเอง แต่ทุกอย่างอุปกรณ์ชิ้นส่วนทุกอย่างค่อนข้างเหมือนกันหมดเลย มันจะมีสิ่งที่มันเป็น ตัวสแกนของวัสดุนิดเดียวแค่นั้นเองที่มันต่างกัน ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค ถ้างั้นเลือกแบบ Sparking ก็ได้ เพราะว่ามันจะถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็จะออกไปเรียบร้อยครับ เสร็จแล้ว คุณหมอก็เขาเรียกว่าไงอะ ตรวจดูฟันทั้งหมดเลยนะครับ ที่คิดว่าน่าจะมีปัญหา ก็จะสแกนดูทั้งหมดเลย ตรงไหนที่คิดว่า เอ๊ะ ตรงเนี้ยมันจะต้องทำอะไรไหม สแกนครับ ตรงนี้ที่ตรวจดูจากฟิล์มแล้วมันแบบเป็นยังไงไหม ก็สแกนครับ สแกนฟิล์ม เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีการสแกนศีรษะเนาะ สแกนทั้งหมดอะ คือเห็นทั้งหมดเลยอะ ทั้งหน้าเนี่ย เป็นสแกนกะโหลกอะ คล้ายๆอย่างนั้นเลย มันก็คือจะเห็นเขาเรียกว่าไง เห็นฟัน รูปฟัน ในทางด้านข้างเนาะ ว่าเราแบบจะเป็นยังไงบ้างเงี้ยใช่ครับ ก็โอเค สแกนไปเรียบร้อยละ ทีนี้ก็ได้ เขาเรียกว่าไง ได้นัดอีกที คือวันที่ 16 นะครับ 16 มกราคมก็เป็นวันครูพอดีเนาะ วันนี้เป็นวันที่ 12 นะครับ 12 มกราคม 69 ก็อีก 4 วันนะครับ ก็จะไปทำละ ก็ก่อนที่จะกลับนะครับ คุณหมอก็สอบถามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ผมก็ สงสัยเนาะ ไม่เคยทำ เพราะเขาบอกว่าจัดฟันแบบใสอ่ะ มันก็ไม่ได้ใสแบบใสทีเดียวเนาะ มันจะมีอุปกรณ์ที่ติดฟันเนาะ ประมาณ 20 ชิ้นใช่ไหมครับ มันจะเป็นเหมือนจุดๆอะ ขาวขาวขุ่นๆอะไรเงี้ย ติดอยู่ที่ฟันอะไรเงี้ย ก็เลยโอเค ได้ครับ ไม่มีปัญหา เพราะว่าฟันของผมเนี่ยเขาบอกว่า อาจจะเขาเรียกว่าไม่ใช่เคสยาก แค่ต้องผ่าตัดอันนี้ อันนี้ แล้วก็อันบนออกเนาะ ทีนี้ก็แค่ดึงฟันออกมาปุ๊บ แล้วก็ดึงดึงดึงให้มันเท่ากันเนาะ แล้วก็อาจจะมีเสริมตรงนี้ด้วย แต่ว่าเอาไว้ตอนท้าย แล้วก็เขาเรียกว่าไงนะ อาจจะต้องใส่ฟันปลอมตรงนี้ เพื่อที่จะให้เขาเรียกว่า ช่องว่างมันห่างไปใช่ไหมครับ หลังจากที่เราดึงฟันเพื่อให้มันเข้ารูปแล้วอะตรงเนี้ยมันอาจจะห่างเกินไป เพราะว่าฟันตรงเนี้ยจริงๆมันควรมีฟันเนาะ แต่ว่ามันเป็นแบบมันแซมอย่างเงี้ย ก็เลย เขาบอกว่าอาจจะต้องทำฟันปลอมเนาะ <laughs> ก็โอเค ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา ก็คือกะเคลียร์ให้มันแบบว่าดีที่สุดเลยนะครับ ในรอบนี้ก็เบ็ดเสร็จคิดว่ารวมค่าเคลียร์ช่องปากเนาะ แล้วก็ การทำอันเนี้ยมัน 65,000 นะครับ แล้วก็ เคลียร์ช่องปากเนี่ยคิดว่าน่าจะประมาณ 40,000 นะ คิดว่าคิดกลมๆเลยนะครับ ก็ประมาณ 100,000 ก็เลยคิดว่า อ่ะ มันเป็นการลงทุนที่ ลงทุนให้กับตัวเองเนาะ เราลงทุนกับอย่างอื่นมาเยอะแยะละ เพราะฉะนั้นเราจะลงทุนกับตัวเองนะครับ ในวัยที่ใกล้จะ 40 อย่างนี้ก็โอเค ก็ไม่มีปัญหา นะครับ เพื่อที่เราจะได้แบบว่าดูดีขึ้นนิดนึงเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ย ทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบเหมือนอาจจะเบี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะทำให้ดูดีขึ้นมานิดนึง พอฟันดีแล้วใช่ไหมครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 2 ปี ก็โอเค 2 ปี หลังจากนั้นแล้วผมก็คิดว่าในระหว่าง 2 ปีเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะแบบว่า ไปทำหน้านิดนึงเนาะ ใช่ไหม ทำหน้าในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าไปศัลยกรรมนะ อาจจะแบบดูแลผิวให้มันดีกว่านี้ นะครับ เนาะ เพราะว่าตอนนี้ก็อายุเยอะละ ก็ความเหี่ยวความชราก็ มาถามหาแล้วเนาะ แม้ว่าเราจะแบบว่าพยายาม ทาครีมดูแลครีมทุกวัน ดูแลผิวหน้าทุกวันเนาะ เพราะว่าตั้งแต่ ผมทาครีมตั้งแต่ประมาณอายุ14ได้มั้ง 13 14 เลยอะ ที่แบบดูแลตัวเองมาเนาะ ก็คิดว่า 20 กว่าปีเนี่ย ก็คิดว่าค่อนข้างเห็นผลนะ ที่เห็นความต่างที่คน เขาเรียกว่าไง คนที่มองเข้ามานะครับว่าคนในรุ่นเดียวกันอะ เราค่อนข้างที่จะดูโอเคกว่าอะไรเงี้ย ก็โอเค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในการดูแลนะครับ หลังจากทำฟันแล้วก็จะทำ ผิวหน้าให้มันดูดีกว่านี้เนาะ ไบรท์กว่านี้อะไรเงี้ย แล้วก็เรื่องของอื่นๆที่จะพัฒนาให้เรา มีเขาเรียกว่าไงอะ มีบุคลิกภาพที่ดีต่างๆนะครับ ก็คิดว่ามันเอาไปใช้สำหรับในชีวิตประจำวันได้เนาะ นอกจากที่เวลาที่เราดูดีแล้วโอกาสต่างๆมันก็จะเข้ามาเนาะ ก็โอเค ก็เลยมาแชร์ให้ทุกคนได้รับรู้อัปเดตชีวิตประจำวันนิดนึงครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลงกันมานานมากเลยนะ ก็ลงมาอีกทีเมื่อ6เดือนที่แล้วได้มั้งใช่ไหมครับ เกือบครึ่งปีเลยเนาะ ก็มาลงอีกทีก็คือ เมื่อวันเด็กเนาะวันเด็กก็ลงไปทีนี้ก็มาลงอีกคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างรอติดตามแล้วกันนะครับ ก็ นะหวังว่า จะเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ ด้วย ภาพจริงให้ทุกคนได้ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยว ยังไงจะมาอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับบ๊ายบายครับ